นะคะ วันนี้เรามาขึ้นการดำเนินการระหว่างเซตนะคะ มีทั้งหมด 4 การดำเนินการนะคะ อันแรก intersection นะคะ intersection นะคะก็คือจำง่ายๆก็คือเอาตัวที่ซ้ำกันนะคะ เมื่อเซต A เท่ากับเซตของ 1 2 3 4 และ B เท่ากับเซตของ 2 4 6 8 นักเรียนดูสิคะ 1 2 3 4 2 4 6 8 ตัวไหนซ้ำกันคะ คือ 2 กับ 4 นะคะ ดังนั้น A intersection กับ B ได้เท่ากับ 2 กับ 4 นะคะ อ่ะ นิยามที่ 3 นะคะ A intersect B เท่ากับ x โดยที่ x อยู่ใน A และ x อยู่ใน B นะคะ ก็คือ A intersect B ได้ตัวนี้ตรงกลางอันนี้นะ อ่ะ มาดูตัวอย่างนะคะ ให้ A เท่ากับ 0 1 2 3 B เท่ากับ 0 3 5 intersection คือตัวที่ซ้ำกัน ตัวไหนซ้ำกันคะ 0 กับ 3 นะคะ ดังนั้น A intersect B คล้ายๆตัว U คว่ำแบบนี้นะคะ สัญลักษณ์ A intersection B เรียกสั้นๆก็คือ A intersect B นะคะ ก็คือจะได้เซต A intersect B เท่ากับ 0 และ 3 ต่อมาตัวอย่างต่อไป A เท่ากับ 0 1 2 3 B เท่ากับเซตของ 0 1 2 3 4 และ C เท่ากับเซตของ 0 นะคะ โจทย์ถามจงหา A intersect B A intersect B A กับ B ตัวไหนซ้ำกันคะ ตัวที่ซ้ำกันก็คือตัวไหน 0 1 2 และ 3 นะคะ อันนี้ 4 ไม่เอานะคะ เพราะฉะนั้น A intersect B คือ 0 1 2 3 ต่อมาโจทย์ถาม A intersect C A intersect C เซต A กับเซต C ตัวที่ซ้ำกันคือเซตของ 0 นะคะ ดังนั้น 0 ตัวเดียว ต่อมา B intersect C เซต B กับเซต B กับเซต C เซตไหนตัวไหนซ้ำกัน ก็คือเซตของ 0 นะคะ มี 0 ซ้ำกันก็คือเขียนไป B intersect C เท่ากับเซตของ 0 ต่อมาให้ A เท่ากับ 2 3 5 7 B เท่ากับ 1 2 3 4 5 6 7 ไปเรื่อยๆนะคะ ไปเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ A intersect B เซต A กับเซต B ตัวไหนซ้ำกัน ก็คือ 2 3 4 และ2 3 5 แล้วก็ 7 นะคะ ดังนั้น A intersect B เท่ากับ 2 3 5 และ 7 หรือเท่ากับเซตอะไรเหมือนเดิมนั่นเอง ก็คือเซต A ต่อมานะคะ ให้ A เท่ากับเซตของ 0 1 2 3 B เท่ากับเซตของ 4 5 จงหา A intersect B มีตัวซ้ำไหมคะ ไม่มี ถ้าไม่มีแสดงว่า A intersect B เท่ากับเซตว่างนะคะ หรือถ้าเราเขียนแผนภาพ จากแผนภาพอันนี้จงหา A intersect B A intersect B คืออยู่ทั้ง A แล้วก็อยู่ทั้ง B ดังนั้นก็คือให้เรามองตัวตรงกลางนี้คือเลขของ 2 กับ 3 นะคะ ดังนั้น A intersect B คือเซตของ 2 กับ 3 ต่อมาอันนี้จงหา A intersect B มีตัวซ้ำกันไหมคะ A มี 3 5 B มี 4 มีตัวที่มันซ้ำไหมคะ ไม่มีนะคะ ดังนั้น A intersect B ในข้อนี้ก็คือเท่ากับเซตว่างนะคะ อ่ะ ต่อมาอีกข้อหนึ่งกำหนดแผนภาพดังนี้นะคะเซต A นะคะ คือ 3 4 6 เซต B คือ 1 9 แล้วก็ 3 4 6 ด้วยถูกไหมคะ เพราะว่าสมาชิกทุกตัวอยู่ในเซต B โจทย์จงหา A intersect B เพราะฉะนั้นที่มันอยู่ใน A แล้วก็อยู่ใน B ก็คือตัวนี้ค่ะ ตัว A ก็คือ 3 4 และ 6 นะคะ A intersect B